สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมตู้น้ำดื่ม เป็นอาการไม่เย็นครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ ทำงานของ แผ่นทำความเย็น จะกระพริบอย่างนี้ครับ แล้วก็มีอาการไม่เย็น เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ ก็ พัดลมระบายความร้อน มาดูพัดลมระบายความร้อน จะหมุนช้าๆอย่างนี้ครับ รุ่นนี้จะเป็นแผ่นทำความเย็น แผ่นเพลเทียครับ เป็นวงจรควบคุมการทำงานแผ่นเพลเทียไม่ทำงานครับ มาดูสาเหตุครับ ตู้น้ำดื่มตู้นี้จะมีสองระบบครับ ระบบ น้ำร้อนกับน้ำเย็น ถ้าหากเครื่องมีอาการน้ำร้อนไม่ร้อน ตัวนี้จะเป็นหม้อต้มครับหม้อต้มน้ำร้อน จะเป็นเทอร์โมสตัทตรงนี้จะมีปุ่มปุ่มเด้งครับ เทอร์โมสตัทเด้งทำให้น้ำร้อนไม่ร้อน สาเหตุเกิดจาก ปล่อยน้ำขาดครับพอปล่อยน้ำขาดแล้วหม้อต้มร้อนเกินไปเทอร์โมสตัทจะเด้งครับ ถ้ากดลง ก็ น้ำร้อนจะใช้ได้ ส่วนน้ำเย็น น้ำเย็นก็จะเป็น เป็นพัดลมระบาย ความร้อน แซะตรงนี้ครับแซะด้านข้าง แล้วก็ดึงออก ตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ มาดู ภาคจ่ายไฟภาค switching ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง switching ฝั่งขวา จะเป็นไฟ เป็นกาวร้อนนะครับ เป็นกาวร้อน เป็นไฟสามร้อยโวลต์ระวังหลุด เป็นไฟ ที่ใช้กาวของ ไฟสองร้อยยี่สิบจากการไฟฟ้า ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นกาวเย็น ตรงนี้จะแยกกันระหว่างกาวร้อนกับกาวเย็นกาวเย็น จะเป็นหม้อแปลง ชุด secondary เป็นกาวเย็น จะป้อนไฟสิบสองโวลต์ ให้กับวงจร พัดลมไม่เสียก็จะเป็นตรงนี้ครับมีฝุ่น ฝุ่น ไปเกาะซิงค์ระบายความ ร้อน ฝุ่นกับหยากไย่ไปเกาะ พอไปเกาะแล้วจะทำให้ ลมระบายความร้อนไม่ผ่านซิงค์ ทำให้การระบายความร้อนไม่ดี ให้ทำความสะอาดการระบายความร้อน แผ่นเพลเทียจะมีสองด้านครับ ด้านร้อนกับด้านเย็น ด้านร้อนจะดึงความร้อนจากด้านเย็น มาไว้ที่ด้านร้อน เสร็จแล้วจะมีซิงค์ ระบายความร้อนแปะที่ด้านร้อน จากนั้นจะมีพัดลมระบายความร้อนที่ซิงค์ ทำให้เกิดความเย็นที่แผ่นเพลเทีย เสียบปลั๊กครั้งแรกต้องเปิดสวิตช์น้ำร้อนครับ แผ่นเพลเทียถึงจะทำงานตรงนี้ครับ แผ่นเพลเทีย จะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ ของน้ำที่คอขวดถึง สี่สิบถึงห้าสิบ องศาครับ เพราะว่า ท่อน้ำร้อนกับน้ำเย็นต่อมาที่คอขวดที่เดียวกันครับ ทำให้อุณหภูมิถ่ายเทถึงกัน ถ้าเทอร์โมสตัทเด้งหรือว่าเราไม่เปิดสวิตช์น้ำร้อน มันจะทำให้หม้อต้มไม่ทำงานครับ อุณหภูมิที่คอขวด จะไม่ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ องศา วงจรแผ่นเพลเทียจะไม่ทำงานครับ ตอนนี้หลอด แอล อี ดี แสดงการทำงานของแผ่นเพลเทีย ไม่กระพริบแล้วครับ แสดงว่าแผ่นเพลเทีย ทำงานแล้วครับ มาดูอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิที่คอขวดวัดได้ ห้าสิบเอ็ด องศา เป็นเพราะว่า เราไม่ปิดสวิตช์ น้ำร้อนครับ สวิตช์น้ำร้อนเราจะใช้เมื่อเรา ต้องการใช้เท่านั้นครับ พอน้ำร้อนร้อนแล้วเราต้องปิดสวิตช์น้ำร้อนครับ ไม่งั้นอุณหภูมิที่คอขวดก็จะขึ้นมาถึง ห้าสิบหกสิบ องศา น้ำในขวดจะร้อนจัดเลยครับ เพราะฉะนั้น สวิตช์น้ำร้อนเราจะเปิดเฉพาะ ตอนที่เราจะใช้เท่านั้นนะครับ มาลองดู น้ำที่ออกตรง ก๊อกน้ำเย็น น้ำก็จะร้อนไปด้วยครับ เพราะว่า ท่อน้ำร้อนกับน้ำเย็น ต่อที่เดียวกันครับ ต่อที่คอขวด เราก็ต้องมาปิด สวิตช์น้ำร้อนครับ อยู่ด้านหลังครับ เป็นสวิตช์สีแดง อุณหภูมิ ขึ้นไปแตะ หกสิบสี่ องศา เป็นเพราะว่าเราไม่ปิดสวิตช์น้ำร้อนครับ อุณหภูมิ ขึ้นไปแตะหกสิบสี่องศาเลยครับ เราก็ต้องมาปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ สวิตช์สีแดง สวิตช์น้ำร้อน เสร็จแล้วก็มาดูอุณหภูมิครับ หลังจากผมปิดสวิตช์น้ำร้อนแล้วนะครับ ผมก็มาลองเครื่องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ มาดูอุณหภูมิ ดูว่าจะลดลงไหม อุณหภูมิได้ สามสิบห้าจุดเก้า องศา อุณหภูมิลดลงแล้วครับ เสร็จแล้วก็ มาดูอุณหภูมิที่ก๊อกน้ำเย็น ตรงนี้จะผ่าน แผ่นทำความเย็นแผ่นเพลเทียครับ มาดูอุณหภูมิที่ออก แผ่นจากแผ่นทำความเย็น ตอนนี้ หลอด แอล อี ดี แสดงการทำงานของแผ่นเพลเทีย ไม่กระพริบ ก็คือ แผ่นเพลเทียทำงานอยู่ครับ อุณหภูมิที่ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด องศา สามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำกว่านี้ครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม